Google เวลาเรียกหนูเนี่ยได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ฮะ แล้วหนูก็นอนอย่างนี้เหรอครับ หืม หนูก็นอนแบบนี้เหรอครับ ตายแล้วเหรอ ตายยัง ตายยังครับ หืม ดูดิดิดูใกล้ๆดิ มันเป็นไรมัน หืม เป็นไร เป็นอีหยัง หืม เป็นอีหยังวะ กูเกิลเป็นอีหยังลูก หืมบอกแม่สิ เอา เรียบร้อยแล้ว หืม ไปนาเถอะ ไปนาลูก ลุกขึ้น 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 ไป ไปนาแล้ว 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 เป็นอะไร อ่ะ ชอบจริงๆ ชอบจริงๆเออนอนแบบเนี้ยชอบจริงๆ หืม อ้าปากหวอ ดูสิ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ว้ายดูสิ เอามือปิดปาก เอามือปิดปากไว้ เอามือปิดปาก เอามือปิดปาก